สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ กลับมาพบกันเช่นเคยครับ กับช่องต้องสิงห์บุรีสี่หก Amulet ครับ วันนี้ก็มีพระ บางๆครับ นี่ เป็นพระย่อยๆครับ แต่ก็รวมๆแล้วก็มีราคานะครับ ก็ก่อนจะชมคลิปนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็มีพระสมเด็จรูปเหมือนครับ ปีสองห้าศูนย์แปดครับ สี่องค์ นี่เลี่ยมเดิมจากวัดครับ แล้วก็นี่เหรียญ เอ็ม สิบหก นะครับบล็อกเงิน อันนี้ก็เป็นเหรียญหล่อวัดโบสถ์ครับ ปีสองสี่เก้าหกครับ นี่ สมเด็จสมเด็จสมเด็จครับหล่อสวยๆ แล้วก็นี่ครับพระประจำวันครับ นี่ ปีสองสี่เก้าเก้าครับอืมครับ หล่อตะไบครับ นี่ อันนี้ค่อนข้างจะใหญ่หน่อยครับ แต่พระดูง่ายครับ นี่ดูผิวไฟครับ ตามซอกพระนะครับ พวกนี้ ก็เป็นล็อกเก็ตนะครับ นี่หลังตะกรุดทองคำครับ อันนี้ก็เป็นล็อกเก็ตพิมพ์เล็ก ปีสองห้าสามเก้าครับ อ่านี่ครับ อีกหนึ่งองค์ครับ หลวงพ่อเชยวัดท่าควายครับ สิงห์บุรีครับ อ่ะ ก็ วันนี้ มี ย่อยไปหน่อยครับ ก็สำหรับ สมาชิกท่านใดครับ มีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับ อืม อันนี้ สวยเดิมครับ ถูกใจครับ นี่ องค์นี้ รูปเหมือนครับ นี่แท้ๆดูง่ายครับ อันนี้แขนแตกวะเนี่ย อันนี้แขนไม่แตกครับ แบบนี้ครับ นี่นี่นี่แบบนี้นี่เลี่ยมเดิมจากวัดนะครับ ทั้งสามองค์นี่นี่แบบนี้ครับนี่ ใครเจอแบบนี้นะนี่ สวยๆนะครับ นี่ โอ้ย ก็ขอบคุณครับ คุณพี่ท่านนี้ครับที่ นำพระมาแบ่งปันให้กับผมนะครับ ในราคาที่ ผมมีช่องว่างและไปต่อได้ครับ ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ชายใจดีครับ ที่ส่ง มาให้ทางร้านต้องสิงห์บุรี สี่หก Amulet ครับ นี่ครับ สวยเดิมทุกองค์เลยครับนี่ เลี่ยมเดิมนะครับ แบบนี้ ดูเลนกระจกเลยครับนี่เลนนูนครับ นี่ อ่ะก็ เดี๋ยวไงพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ